ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองมะนาว สีเทา อาร์ เอส หรือว่าสีขาวคันนี้ แจ๊ส จี เค สาม คันนี้ให้จองเพียงแค่ร้อยเดียวพอ ออกแจ๊สง่ายๆเพียงแค่จองร้อยเดียวและโทรติดต่ออันปฏิพัทธ์ออโต้มานะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหา Honda Jazz มือสองใช้อยู่ตอนนี้นะครับมันไม่มีผลิตแล้วถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพที่เหมือนออกห้างป้ายแดงกับทรงที่แต่งซิ่งแบบไม่ต้องเสียเงินเพิ่มและผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาทมีแบบไหนให้กับเพื่อนๆได้เลือกกันบ้างเดี๋ยวลองมารับชมพร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ขาดอีกแค่นิดเดียวจะถึง หนึ่งแสน ซับแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะก้าวเข้าสู่ หนึ่งแสน ซับไปพร้อมๆกันเริ่มกันด้วยคันแรกเลยนะครับตัวนี้สีสีเอกลักษณ์เลย ใครจำกันได้บ้าง ถ้าเกิดตอนนั้นหลายบ้านก็น่าจะมีเป็นตัวทีวีนะฮะที่มันโฆษณาค่อนข้างที่จะยาวอยู่พอสมควรนะครับนั่นก็คือจะเป็นโฉม จี เค อันนี้คือจะเป็นโฉม จี เค ตัวโฉมแรกสีเหลืองมะนาวซึ่งมันจะเป็นสีโฆษณาหลักๆเลยของ Jazz จี เค โฉมแรก แจ๊สเนี่ยถ้าเกิดเราแบ่งออกมาก็จะมีเป็นอะไรครับ จี ดี จี อี จี อี Hybrid แล้วก็จะมาเป็น จี เค ก็คือจะเป็นตัวหน้านี้อันนี้คือ จี เค ตัวแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ารถเป็นตัวปีต่ำไหมรถเป็นตัวเก่าไหมไม่นะครับ จี เค ยังไงก็คือ จี เค วันยันค่ำไม่ว่าจะเป็น จี เค แรกหรือว่าจะเป็น จี เค สุดท้ายยังไงก็คือ จี เค อ่าเป็นแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถอันจะบอกให้นะเป็นปี สองพันสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สีเหลืองมะนาวรถเดิมทั้งคันไม่มีชนมาแน่นอนทรงไส้คงเครื่องทุกอย่างจะเป็น standard ทั้งหมดนะครับแต่ไม่ใช่เป็นตัวเริ่มต้นนะ เป็นตัวเกียร์ออโต้ที่มี paddle shift ตัวนี้ V พัท สีเหลืองมะนาวคันนี้ให้ผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้น หกพัน บาทตลอดสัญญาจองร้อยเดียวยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้นขัดสีเคลือบผิวตัวรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจัดส่งฟรีทั่วประเทศจองร้อยเดียวออกรถศูนย์บาท สำหรับคนที่รายได้ หมื่นสาม หมื่นสี่ อยากซื้อคนเดียวไม่ต้องพึ่งพาใครไม่ต้องง้อใครไม่ต้องกู้ร่วมใครซื้อ จี เค สีเหลืองมะนาวคันนี้ได้เลยทันทีนะครับเน้นเลยนะฮะว่าผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน สำหรับ จี เค ตัวโฉมแรกเกียร์ออโต้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเพื่อนๆจะเป็นคุณผู้ชายถ้าเกิดหา Honda Jazz จี เค อยู่มาที่ปฏิพัทธ์ออโต้แต่ถ้าเกิดอยากได้ใหม่ขึ้นมาหน่อยครับต้องเป็นสีเทาดำคันนี้เลยสียอดฮิตสียอดนิยม อันนี้เขาจะเรียกว่าเทาอะไร ถ้าเกิดเราเรียกกันในศัพท์ทั่วไปเขาเรียกว่าเป็นเทา อาร์ เอส นะฮะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถก็จะมีความใหม่ขึ้นมา แต่อยู่ในช่วงของตัวโฉม จี เค เหมือนกัน แต่เป็น จี เค ตัวโฉมสุดท้าย นี่คือ จี เค โฉมสุดท้าย ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เน้นเลยว่าไม่มีผลิตแล้ว รถพวกนี้เราจะเรียกว่าเป็น rare item ได้หรือไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราจะเอาสภาพเดิมๆมากที่สุดตอนนี้มันหาค่อนข้างที่จะยาก หลายคนอาจจะบอกว่าถ้าเกิดอย่างบางคันทำเครื่องมาก็ไปถอดเครื่องออกสิ แล้วก็ทำกล่องออกสิ เอา อี ซี ยู มาเป็นของเดิมสิ และถ้าเกิดมันไม่เหมือนเดิมจะทำยังไงครับ ปัญหาตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่เริ่มก็จะไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าเกิดเราต้องการรถที่เดิม รถที่เดิมจริงๆ และมีการรับประกันหลังการขาย มีการรับประกันโครงสร้าง ต้องซื้อแจ๊สที่ปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้น ตัวนี้ราคาขยับขึ้นมาหน่อยครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน ต่อสัญญา ดอกเบี้ยเริ่มต้นนี่ สองจุดเก้าเก้า สำหรับมือสองไม่ได้เกี่ยวกันในเรื่องของจำนวนเงินดาวครับ เกี่ยวกับในเรื่องของเครดิต ไม่ได้เหมือนตัวป้ายแดง บางคนบอกว่าฟรีดาวได้ไหม มันสามารถทำออกรถศูนย์บาทได้ถ้าเกิดเครดิตดี แต่ถ้าเกิดบางท่านไม่มีเครดิต แต่อยากได้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนรับ แปดพัน บาทอย่างเทา อาร์ เอส คันนี้ ทำได้เลยครับ ถ้าเกิดอย่างแบบนี้รายได้ต้อง หมื่นเจ็ดพัน ซื้อคนเดียว ไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องไปเรียกใครมากู้ร่วม ไม่ต้องง้อใคร เอาคนเดียวไปเลยทุกอย่างจบพร้อมใช้อีกหนึ่งคันสำหรับสีเทา อาร์ เอส ปี สิบเก้า คันนี้ คราวนี้มาดูคันที่ซิ่งกันหน่อยครับ ตัวนี้มันจะเป็นสีขาว สี standard เลย พบเจอได้ทั้งเกียร์ธรรมดาและตัวเกียร์ออโต้ แต่ส่วนมากจะเป็นออโต้ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส จี เค โฉมสุดท้ายเหมือนสีเทา อาร์ เอส คันเมื่อกี้นี้ ตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้จะเป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดง เอามา turn เป็น Fortuner ไป ประวัติตรวจสอบได้ตั้งแต่เริ่มต้น แต่คันนี้จะเป็นการแต่งมาแล้วครับ เป็นการแต่งมาในแนวของรถสเต็ปญี่ปุ่น นั่นก็คือจะเรียกว่าทรง Spoon นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาแบบจริงๆนะ ประหยัดกว่าไปทำเองเยอะ คันนี้มีอะไรบ้าง ช่วงล่างก่อนเลยฮะ สตัดปรับเกลียวของ เจ ดับเบิลยู สามสิบ ระดับหน้าหลัง ตัวล้อทรง Spoon พร้อมยางเคนโตะใหม่สี่เส้นปี ยี่สิบสี่ และก็จะมีเป็นตัวค้ำด้านหน้า เดี๋ยวตรงนี้อันจะเปิดให้ดู เดี๋ยวอันจะเปิดฝากระโปรงด้านหน้าให้ดู แต่มันไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะ คือรถมันมีทรงคันนี้สวยมากนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ไปเสียเงินทำเพิ่มเติมนะ อันนี้มันก็จะมีแบบนี้มาให้อยู่แล้ว แต่เครื่องเนี่ยทุกอย่างก็คือจะเป็นเดิมหมด ไม่มีใส่กล่อง ไม่มีใส่กล่องแดง ไม่มี reflash นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะมีการเปลี่ยนใส่ท่อมาเป็นของ เอ แซด ซี นะแจ่มนะสาย Honda เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปทำที่ร้านนะเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แบบนี้ ค้ำแบบนี้ ไปซื้อเพิ่มทำไม ช่วงล่างหน้าหลังไปทำเพิ่มเพื่ออะไรนะฮะล้อแม็กอยากได้แบบนี้มีใส่แล้วพร้อมยางใหม่ ท่อแต่งๆเดินนุ่มๆเสียงเพราะๆหนึ่งใบ ไม่ต้องมีการเสียเงินเพิ่ม ถ้าเกิดอยากได้ทรงที่แบบแต่งเลย แต่ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับตัวเครื่องยนต์แค่นี้ในรหัส แอล สิบห้า VTEC เทคเปิดโลกเปลี่ยนแค่นี้ก็ขับสนุกจะแย่อยู่แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองมะนาว สีเทา อาร์ เอส หรือว่าสีขาวคันนี้ แจ๊ส จี เค สาม คันนี้ให้จองเพียงแค่ร้อยเดียวพอ อย่าจองเยอะไม่ต้องใช้เงินออกรถ เน้นเอกสาร เน้นให้มีรถใช้งานในช่วงก่อนสงกรานต์นี้แบบรวดเร็วให้ได้มากที่สุด ถ้าเกิดอย่างสีขาวของแต่งจัดเต็มคันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน ต่อสัญญา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้ Paddle Shift อาร์ เอส เดิมๆนะครับ เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองมะนาว สีเทา อาร์ เอส หรือสีขาวคันนี้ สาม คันนี้ จี เค สาม คันสุดท้ายที่ปฏิพัทธ์ออโต้ ฟรีดาวน์ได้หมดทุกคัน จองร้อยเดียวได้หมดทุกคัน ออกรถศูนย์บาทได้หมดทุกคัน และสำหรับในเดือนนี้นะครับ อยากได้ผ่อน หกพัน ไปคันนู้นนะ อยากได้ปีใหม่แต่ผ่อนไม่เกิน เก้าพัน มาสองคันนี้ครับ อยากได้ทรงแต่งซิ่งมาสีขาวคันนี้ฮะ ไม่ต้องเลือกกันเยอะ สวยทุกคัน ดีทุกคัน และทดลองขับได้ฟรีด้วยที่ปฏิพัทธ์ออโต้ สนใจโทรหาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ นี่คือในอีกครั้งหนึ่งที่แจ๊สเรากำลังจะหมดไป ใครที่พลาดอดเดี๋ยวรอเซตหน้า แต่ใครที่ทันเซตนี้อันดีใจด้วยขอคารวะเฮงเฮงเฮงและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ